ที่แน่ๆคือตอนนี้เราก็จะเห็นบริษัทจดทะเบียนหลายแห่งเนี่ยพยายามจะปรับตัวนะฮะถูกปิดช่องทางในการขายตามห้างตามร้านไปแต่ก็ไปขายในออนไลน์มากขึ้นล่าสุดนะครับแม็คกรุ๊ปเนี่ยก็มีการเปิดช่องทางจำหน่ายสินค้าผ่านทางออนไลน์ด้วยเช่นกันนะครับ โดยแม็คกรุ๊ปนะครับมีการปรับกลยุทธ์รับมือนะครับผลกระทบของ COVID-19 โดยหันไปเปิดช่องทางออนไลน์โดยบอกว่าส่งฟรีนะฮะไม่มีขั้นต่ำทั่วประเทศเดินหน้าเปิดไลน์การผลิตทั้งหน้ากากหมวกป้องกันเชื้อโรคเพื่อเป็นการช่วยปัญหาบรรเทาความขาดแคลนในช่วงนี้นะครับโดยคุณชนัญญารักษ์ เพ็ชรรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของแม็คกรุ๊ปนะครับก็บอกว่าทางแม็คกรุ๊ปเนี่ยนะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตจำหน่ายเครื่องแต่งกายและก็ไลฟ์สไตล์รายใหญ่ของประเทศไทยภายใต้แบรนด์แม็คยีนส์ ตอนนี้สถานการณ์โควิดนะครับระบาดส่งผลเป็นวงกว้างต่อเศรษฐกิจไทยล่าสุดแม็คกรุ๊ปเนี่ยก็อยู่ระหว่างการประเมินผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้วก็หากว่ากรณีนะฮะที่มีการปิดสาขาจุดจำหน่ายในศูนย์ห้างสรรพสินค้า ชั่วคราวนะฮะจากมาตรการของรัฐบาลจำนวน 230 แห่งในพื้นที่กว่า 35 จังหวัดตามมาตรการเนี่ยบริษัทก็มีกลยุทธ์นะครับในการรับมือกับสถานการณ์ดังกล่าวด้วยโดยจะมีการควบคุมต้นทุนแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเน้นการทำตลาดผ่านช่องทางออนไลน์มากขึ้นรวมไปถึงการจัดโปรโมชั่นพิเศษผ่าน Facebook ของ Mac Jeans แล้วก็ macshop.com นะครับรวมแล้วเนี่ยมีผู้ติดตามมากกว่า 900,000 คนเลยทีเดียวแล้วก็มีการจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับมอบประกันภัย COVID-19 ให้กับลูกค้ารวมถึงบริการนะครับจัดส่งสินค้าฟรีทั่วประเทศไม่ต้องมีขั้นต่ำนะครับซื้อกางเกงยีน1ตัวเนี่ยก็ส่งฟรีเหมือนกันหรือว่าซื้อผลิตภัณฑ์อื่นเนี่ยก็ส่งฟรีซื้อเสื้อซื้อหมวกซื้อหน้ากากก็มีการส่งฟรีเช่นกันไปดูได้ที่ Facebook ของ Mac หรือว่า macshop.com นะครับ นอกจากนี้นะครับบริษัทก็มีการเปิดสายผลิตหน้ากากนะครับเพื่อเป็นการป้องกันเชื้อโรคมีหมวกด้วยนะครับบรรเทาปัญหาการขาดแคลนหน้ากากอนามัยภายใต้สถานการณ์ COVID-19 ซึ่งจะมีการจำหน่าย ช่องทางออนไลน์นะครับแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ตลอดทั้ง 24 ชั่วโมงบริษัทนะครับก็ได้มีการเดินหน้าร่วมกับพันธมิตรต่างๆเพิ่มจุดขายนะครับไม่ว่าจะเป็นการขายผ่านทีวีดิจิทัลช่องทางออนไลน์ต่างๆในช่วงนี้ด้วยครับ ล่าสุดนะครับตลาดหุ้นไทยยังคงมีความเคลื่อนไหวผันผวนนะฮะตอนเปิดมาเนี่ยเปิดลบแล้วก็ไม่อีกกี่นาทีที่ผ่านมาขยับตัวบวกขึ้นมาได้นะครับแต่ล่าสุดเนี่ยดูเหมือนหุ้นไทยจะกลับลงมาซื้อขายกันอยู่ในแดนลบอีกครั้งหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครลงทุนกันต้องใช้ความระมัดระวังเพิ่มขึ้นมาเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของรายการเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้วนะครับวันนี้ผมจิรติขันติพโลและทีมงานสวัสดีครับ